อาจารย์ครับอันนี้คือยันต์อะไรครับ
อันนี้คือยันไอ่งั่งหรือไอ่งัดอ่าประมาณนั้น
แล้วมีสรรพคุณทางด้านไหนครับ
ยันไอ่งั่งไอ่งัดเนี่ยนะตามตำรับโบราณโบราณเนี่ยอ่าครูบาอาจารย์เขาบอกเลยว่า มันจะดีมันจะเด่นนะมันจะดีมันจะเด่นทางอ่าเรื่องของผู้หญิงเนี่ยประมาณนี้ว่า พวกเสือผู้หญิงทั้งหลายแหล่อ่าหรือว่าใครที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองมีเสน่ห์อย่างเงี้ยจีบสาวไม่ติดไปคุยกับใครแล้วไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยอืมแต่สักไอ้ง่างไอ้งัดไปแล้วเนี่ยอ่าก็จะมีความรู้สึกว่าเออมันง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้
อืม แล้วมีคาถากำกับไหมครับ
คาถากำกับมันก็มีนะอ่าคาถากำกับก็คือ มะนะมัง มหางั่งยันติจิตตังโพติมานิมามะมามาสวาหะเนี่ยอันนี้คือคาถาปลุกมัน เราต้องพยายามมันและขยันปลุกเขาบอกว่าไอ้ยันตัวเนี้ยนะ <coughs> เวลาไปอ่าในป่าในดงในที่ต่างๆเนี่ยที่มันมีสิงสาราสัตว์เนี่ยจะแคล้วคลาดปลอดภัย อ่าถ้าเราเราใช้ไปทางด้านนั้นก็จะไปทางด้านนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าในเขตชุมชนหมู่บ้านอ่าย่านไหนก็แล้วแต่เนี่ยที่มีคนเยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็นที่เอ็นดูเป็นที่รักใคร่นะของคนทั้งหลายของคนทั้งปวงอ่าประมาณนั้นแต่ว่าอ่าเรามีแล้วเราก็ต้องหมั่นขยันปลุกหรือก็สวดปลุกให้มันมีอิทธิมีอิทธิฤทธิ์อ่าประมาณนั้น
ครับขอบคุณครับ
ครับ